จะมีใบดก ใบสวย กัดสีชัดเจน สมบูรณ์สวยงามไร้หนอนแมลงศัตรูพืชมารบกวนค่ะ
Uh-oh.
สารละลายปุ๋ยที่ได้พร้อม
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มีสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว และเป็นช่วงที่มีฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะ บอนสีที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้น้องมีชื่อว่าบอนสียอดมงกุฎต้นลูกค่ะ ซึ่งน้องเป็นบอนสีชนิดใบด่าง มีใบดก ใบสวย กัดสีชัดเจน สมบูรณ์ งดงามจริงๆค่ะ ดังที่ต้นได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกแทบทุกวัน บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดอาจจะมีใบเหลือง ใบเน่า รวมถึงอาจจะมีหนอนแมลงมารบกวนกัดกินต้นไม้ของเราได้ ดังนั้นต้นจึงนำปุ๋ยสูตรที่เป็นทั้งสูตรบำรุง และสูตรที่สามารถไล่หนอนแมลงศัตรูพืชที่จะมารบกวนได้อย่างหายห่วงเลยค่ะ บอนสีกระถางที่สองที่ต้นจะมาบำรุงใส่ปุ๋ยในวันนี้นั่นก็คือบอนสีมนต์สวรรค์ค่ะน้องมีใบดก ใบใหญ่ สวยสมบูรณ์ ไร้ซึ่งหนอนแมลง รวมถึงศัตรูพืชต่างๆมารบกวนค่ะ มาถึงบอนสีกระถางที่สามที่ต้นจะนำมาใส่ปุ๋ยบำรุงในวันนี้นั่นก็คือบอนสียอดมงกุฎต้นแม่ค่ะ
Uh-oh.
เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำรวมถึงวิธีการใช้ปุ๋ยที่ทำง่ายๆสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสูตรบำรุงบอนสีในวันนี้ หนึ่ง น้ำซาวข้าวค่ะ ปริมาณที่ใช้ หกร้อย มิลลิลิตร ในน้ำซาวข้าวจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่พืชต้องการ มีธาตุฟอสฟอรัส มีธาตุโพแทสเซียม มีธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุทองแดง และธาตุเหล็ก ส่วนผสมที่สอง เครื่องดื่มสปอนเซอร์ค่ะ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์ก็จะมีน้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว คำว่าน้ำตาลโมเลกุลเดียวหมายถึงน้ำตาลที่พืชรวมถึงบอนสี สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านขบวนการหมัก ปริมาณที่ใช้ หนึ่ง ฝา ส่วนผสมที่สาม ผงชูรส ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโนของพืช ช่วยในการสังเคราะห์แสง ทำให้บอนสีกัดสีเข้ม สดใส แข็งแรง นอกจากนี้ผงชูรสยังช่วยป้องกันโรค อันจะเกิดกับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด ช่วยให้บอนสีมีระบบรากที่ดี ปริมาณที่ใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ มาถึงส่วนผสมที่สี่ นั่นก็คือขมิ้น ให้ใช้ขมิ้นปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ในขมิ้นอุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุสำหรับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดอย่างมากมาย ซึ่งมีธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก และวิตามินอื่นๆอีกมากมาย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เสร็จแล้วให้นำส่วนผสมที่ได้ทั้งหมดมาผสมกับน้ำเปล่าปริมาณ สิบ ลิตรค่ะ สารละลายปุ๋ยที่ได้พร้อมสำหรับการบำรุงแล้วค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้ สอง วิธีด้วยกัน ก่อนการบำรุงใส่ปุ๋ยทุกครั้งแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยวิธีที่หนึ่ง ลาดรดที่โคนต้น ให้นำสารละลายปุ๋ยที่ได้ลาดรดไปรอบๆกระถางปลูกน้องบอนสีหรือต้นไม้ทุกชนิดที่เราปลูกไว้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยวิธีที่สอง ฉีดพ่นทางใบค่ะ เวลาในการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมง เพราะเป็นช่วงที่ปากใบรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด เปิดปากรับปุ๋ยได้เต็มที่ วิธีการในการฉีดพ่นให้ฉีดพ่นบนใบใต้ใบ รวมถึงที่ดินปลูกน้องบอนสีด้วยค่ะ สำหรับความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ แนะนำให้ใช้ หนึ่ง ครั้งต่อ สอง สัปดาห์ค่ะ หลังจากที่ทำการใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นการราดรดหรือฉีดพ่นทางใบ ให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ ข้อดีทางอ้อมสำหรับการรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้าง ที่บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปทำให้บอนสีและต้นไม้ของเราไม่เป็นโรคง่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีและต้นไม้สูตรนี้มีประโยชน์ทั้งช่วยบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด แถมยังช่วยไล่ศัตรูพืชต่างๆ ทั้งทางดิน ทางใบ และทางยอดที่มักจะทำให้เกิดโรค เกิดความเสียหายแก่บอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้เป็นอย่างดี เช่น เพลี้ยไฟลายแดง หนอนกระทู้ หนอนใยผัก เป็นต้นยิ่งใช้ในช่วงหน้าฝนที่มักมีเชื้อราเข้ามาทำลายบอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดของเราก็ยิ่งดีเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ยังช่วยสมานแผล ยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราที่เกิดในต้นไม้ ช่วยฟื้นฟูต้นไม้ที่ทรุดโทรมให้กลับมาแข็งแรงสวยงามค่ะ ทำเพียงง่ายๆแบบนี้ แล้วบอนสีของท่านผู้ชมจะมีใบดก ใบสวย กัดสีชัดเจน สมบูรณ์สวยงาม ไร้หนอนแมลง ศัตรูพืชมารบกวนค่ะ สำหรับท่านใดที่มีสวนขนาดใหญ่ สามารถที่จะเพิ่มหรือลดอัตราส่วนในการใช้ส่วนผสมของปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดสูตรนี้ได้เลยค่ะ และต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มีใจรักในการปลูกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ